<coughs> สวัสดีครับ พบกับผมและ star dust gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเลย Top Left Top Left Top Right ฮะ แบบนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาสิ Top Left รหัสคืออะไรนะ รหัสคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้เวลาไขปริศนาแป๊บนึง Top left top right bottom left ข้างบนซ้าย ข้างบนซ้าย บนขวา ล่างซ้าย ล่างขวา ไม่ใช่แน่ๆเลย อย่าให้ต้องไล่ตั้งแต่10ถึง 9,999 นะครับ Top left top right bottom left bottom right top left top right bottom left บนซ้าย บนขวา ล่างซ้าย ล่างขวา ไม่ว่ายังไงถ้า กดคีย์ตามกำหนดแล้วก็จะ แล้วไอ้ตุ๊กตาไม่มีหัวมาทำอะไรได้เนี่ย โอ้ยห้องนี้ร้อน เอ้ย <sighs> บนซ้าย บนขวา ล่างซ้าย ล่างขวา นึกไม่ออกอ่ะ มาถึงก็เจอปริศนาสุดยากล้ำแล้วเหรอเนี่ย เรามีตุ๊กตาไม่มีหัวอยู่ ปริศนานี้มันผ่านยังไงอะ บนซ้าย
เดา
เดาเอาเหรอ
Top left top left คือตรงไหนของสีอันนี้
เออ เดี๋ยวนะเป็นปริศนาที่แปลก <coughs> เดี๋ยวขอนึกก่อน ตัวเลขคีย์รหัสหรือเปล่า top left เลข7 top right เลข 9เลข1เลข3ไม่เปิด
เก้า เราไปดูสี
top left ซ้ายบนสุดเป็น7หรอไม่ใช่9 1 3ไม่ใช่
เราต้องข้ามสิ319เมื่อกี้เป็น2คน
ไม่ได้แฮะ <coughs> ขอกินหน่อย
ดูสิหรอ เราอะ
Top left top right bottom left bottom right ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ num lock เหรอ ไม่ใช่ num ปริศนาไม่ใช่ numpad ไม่ใช่การปรับอย่างนี้ด้วย เออ โอ้ยากเนาะ รู้งี้เก็บไปคิดก่อนเข้ามา cast เกมดีกว่า
ก็หยุดก่อนก็ สนุกก่อนแล้วไว้คิดออก ใช่
โอเค
ว่าไปก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ
จบเลย
มีอะไรเขียนไว้ด้วย bottom right plus top right bottom left time 666อะไรเนี่ย มีอะไรเขียนผนังไว้ด้วย6 6เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ top left bottom right บวก top right
เข้าใจ
งั้นก็ bottom right ก็คือ1 9
1006ไม่ใช่เหรอ
มี top right บวก bottom right ลงขวาบวก กับ ล่างขวาบวกบนขวา bottom left time 666 Bottom right minus top left
แล้วก็นี่คือ6
เลข6ปริศนาคือ ขวาล่าง เวลา666ซึ่งก็คือ 6
Time ก็คือคูณไม่ใช่เหรอ
time คูณ6แล้วก็ขวาบนล่างบนลบบนซ้ายจะเท่ากับ bottom left bottom right เท่ากับขวาบน บวก ขวาล่าง
6006
Time 666 time bottom right time หมายความว่าไงยังไม่เก่งอังกฤษซะด้วย
คูณ
คูณ bottom right ล่างซ้ายคูณด้วย6 6 6เอา เลข6โอ้โห เป็นแบบสมการสุดๆเลย Top left ให้ถ้าเป็นแทนค่ามี x y a b c d
ของเราเองไหม คนโชคดีได้ส่ง SMS ฟรี
เลข6ซึ่งคำตอบของภาษาก็คือล่างขวาก็คือ6บวกกับบนขวา แต่ก็คือเอา6มาบวกกับ666แต่แน่นอนว่าเลขรหัสมันมีถึงแค่9เท่านั้น ก็หมายความว่า
เอาแค่เลขข้างหน้าก็พอแล้ว
จะคำตอบของนี้จะไม่มีทางเป็นหลักร้อยได้แค่1ถึง9หมายความว่าสมมติว่ามีโอกาสสมมติว่านี้เป็น0อันนี้คือ6เลขหลังสุดคือ6เลขหน้าสุดก็คือ ขวาล่างบวกขวาบนซึ่งอันนี้ มีโอกาสที่จะนี้เป็น0งั้นก็น่าจะเป็น
มีหลักการที่มันพูดมั่วๆหรือเปล่า ใช่ไหม
เย่ได้แล้ว
เอาละตอนนี้เสร็จแล้ว
save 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 โอ้โห <laughs> ปริศนากินไป8นาที ข้ารู้ข้าเห็นแล้ว
ไปเตรียมตัวได้เลย
จุดๆๆอะไรอะ มีขวดเล็กๆอยู่ Little Bottle โอ้โห
ไปหยิบมาเลย
อดอเฮ
แล้วก็วิ่ง
ว้า อา โอ้โห เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ได้รอให้วิ่ง
เฮ้ย
ไม่มีอะไรแล้ว
นาฬิกาเหรอ เราได้ขวดอะไรมา แล้วเมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ
ลูกตา เก็บ แล้ววิ่ง ไปเล่นข้างนอก
อ้าวแมวหาย
ไม่ต้องห่วงแมว แล้วก็เอาเฮดดอกับดอเฮดรวมกัน
ยังไงรวมร่างรวมเป็นหนึ่งตุ๊กตารวมเป็นหนึ่งอะไรอ่ะ
ไปหาแมวก่อน
เดี๋ยวห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้ว
เหมือนจะไม่มีอะไรนอกจากแมงสาบ
ไม่เก็บ กลับได้เลย
ต้องกลับแล้วเนี่ยทางนั้นกลับไม่ได้ก็ต้องกลับมาทางนี้สินะ
ไม่กลับไปทางตุ๊กตา save ครั้งสุดท้ายที่เหลือห้าม save อีก
Save save ไปทางไหนต่อนะ
ข้างล่างลง
ลงข้างล่างกลับ
ตุ๊กตาไปวาง
เอ๊ะทำไมตุ๊กตาลำดับเปลี่ยนไป
ตุ๊กตาสีม่วง
ตุ๊กตา สีม่วง
ไปเลยห้าม save
ลงหลุม เอ๊ะ
ไปเลย
Come to my room.
ไปดิ ที่ไหน
เฮ้
ก็จะเจอกับแมวน้อย
แมว
หยิบดิ
โหดร้าย โหดร้ายเหยียบแมวได้หน้าตาเฉยเลย เฮ้ย
แต่ไดอารี่มัน
Witch Diary โรคความอะไรโรคภัยมันจะฆ่าฉันแล้ว ดังนั้น ก็เลยจะชิงร่างมาจากเธอ อาศัยอยู่ในร่างของเธอ ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะเราคือเพื่อน เธอจะเอาร่างมาให้ฉัน เพราะเราคือเพื่อนกัน ดังนั้น วันนี้เราจะเล่นด้วยกันอีกสักนิด ใช่ไหม ไม่เอานะ ว้าว วิโอล่า มีแค่เราคนเดียว
แล้วทีนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆ
เด็กผู้หญิงไม่มีขา เล็กเอสเกอร์
ก็จะมี
ปลาทูน่า ว้า ว้า ตกใจสุดๆเลย ห้องของแม่มด หนีออกมาไม่ได้เหรอเนี่ย อีกแล้ว อุ้ยหลอน
แค่วิ่งออกไปก็ เลย
นี่หนีออกจากห้องหนีออกจากห้อง นาว อีกแล้ว คราวนี้แหละ อย่า
ของไม่อยากได้ขึ้นไปไป เข้ามาทำไมเนี่ย ไปหยิบของในตู้ข้างบน แล้วก็หาทางหนีออกไปให้ได้
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ใหม่ได้อะไรลงมาเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมแทนตัวเองกับคนดูว่าพี่เนี่ย
ออกจากห้อง
แล้วเมื่อกี้ วิ่งไปตามสัญชาตญาณสุดๆเลย เดี๋ยวจดหมายอะไร เดียวิลล่า ขอโทษนะที่ตะโกนใส่เธอเมื่อวานนี้ มี ตำนานว่ามีแม่มดอาศัยอยู่ในป่าแล้วก็ลักพาตัวเด็กที่หลงทางไป บ้านของเธออยู่ใกล้ๆป่าก็เลยปวดห่วงมาก เพื่อนของเธอชื่อเอเลนใช่ไหม เอเลนไนท์ เอ๊ะแล้วยังไงต่อเนี่ย เอ๋ ยังตามมาอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยตาโบ อัก กะอะ เอออักกะ บอยอส โหดอะอีเด็กนี่โหด กะเอออะ เมื่อกี้บอกร่างกายเนี่ยคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะ Give it back ส่งคืนแล้ว เธอเอาให้ฉันตอนแรกเนี่ยทำไมฉันต้องคืนให้ล่ะ ใช่ไหม วิโอลาเหรอ เธอรู้สึก ผิดหวังเธอแบบสงสารฉันมาก ที่ฉันออกจาก ไม่ได้ ออกจากเตียงไม่ได้เขาก็เลยใช้เวทมนต์สลับร่างกับเธอ สักวันวันเดียวเหรอ <laughs> ฉันคิดว่าจะทำอย่างนั้นหรือมั้งนะ แล้วก็ตกใจที่จะ ขังไว้ แต่มันอะไรอะ ยังไงก็ตามนี่มันบ้านฉันใช่ไหมล่ะ มันก็ยังไม่ฆ่าฉันอยู่แล้ว ฉันถูกบ้านนั้นนำทางตลอดทาง แล้วก็จะหนีแล้วก็สุดท้ายก็เลยหนีมาได้ ยังไม่ตายอีกเหรอ อ่าหรือจะเป็น ห่วงพ่อเธอเหรออ๋อฉันรู้ละ เหมือนสนิทกันนะ ความทรงจำมันอยู่ในยังอยู่ในร่างกายเธอเขาเป็นคนดีนะเป็นทานใช่ไหมล่ะ แล้วก็ยังส่งจดหมายมาให้เลยเป็นพ่อที่ดีจังเลย เขาก็คงตกใจใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไม่อยู่ไป งั้นไม่เป็นไรหรอกนะฉัน จะเป็นวีโอลาให้เขาเอง แล้วก็จะเอาความรักจากเขาเองดังนั้น วีโอลา วีโอลาปลอดภัยไหม เฮ้ยทำไม เด็กผู้หญิงที่ไม่มีขา อ๋อเข้าใจละ เราเป็นแม่มดตั้งแต่แรกแล้วเราแค่มาที่บ้านนี้ประมาณนั้นน่ะ ถอยออกไปแล้วจะปีศาจสัตว์ประหลาด ว้าโอ้โห โหดสุดๆจบเศร้าไปแล้ว จบเศร้าไปแล้ว น้อยได้ยังมีหัวเราะก่อนจากไปด้วย ไม่ข้าไม่ยอมรับฉากจบแบบนี้ แต่เขาบอกว่ามีฉากจบอยู่2แบบ มี normal end กับ TrueEnd จบสิ จบแล้วไงต่อ ฮะแมว ศพสลายไป พร้อมกับแมว เอ็น จบ จบแล้ว ข้าไม่ยอมรับฉากจบอย่างนี้หรอก ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมรับฉากจบแบบนี้ กลับไปเอามีดที่ฉัน อีกแล้ว ข้าไม่ยอมรับฉากจบที่น่าเศร้าเช่นนี้หรอก เฮ้ยบังคับยาก บังคับยากเกินไปแล้ว ตึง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  ตึง มันต้องบอกแน่ๆว่ามีดนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อาจจะเป็นถ้าเราตัดด้วยวิธีตัดกุหลาบตอนสุดท้ายด้วยวิธีอื่นมันอาจจะ แล้วยังไงต่อเนี่ย ยังไง นี่มันยังไงกัน ข้ายอมรับไม่ได้อ่ะ ว้า ลงมีดเอาไว้ทำอะไรกันแน่เนี่ย อีกรอบเดียวแล้ว สุดท้ายแล้ว จะไม่ปล่อยให้คลิปมันนานเกินกว่านี้อีกแล้ว ดูขนาดไม่มีขาแล้วยังอุตส่าห์จะคลานได้เร็วขนาดนี้ ค่ะ จะเอา มีแฮปปี้กว่านี้ไหมเนี่ย พอ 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 เอาละผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็จะกว่าจะบรรลุได้ฉากจบที่แท้จริงไม่ good happy ending ก็ต้องให้ได้ true ending อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมก็ สวัสดีสักชั่วคราวก่อนละกัน หรือไม่ก็ถ้าผมบรรลุวิธีทำให้ได้ ฉากจบอีกแบบหนึ่งภายในวันนี้ก็นี่ก็ไม่ใช่การจากลาแต่เป็นการติดตามรอยสักฟลอร์ก็ เดี๋ยวครับ ช่างมันเถอะ ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ